บทสวดบทภาวนาก่อนนอนเพื่อการปล่อยวาง ข้าขอน้อมใจให้สงบ ปล่อยทุกความกังวลที่เกาะแน่นอยู่ภายใน เรื่องใดที่ผ่านมาแล้ว ขอให้ผ่านไปเหมือนสายลมพัดผ่านยอดไม้ ไม่ต้องรั้ง ไม่ต้องยึด ไม่ต้องหวนคืนไปคิดให้ใจหนัก ขอให้ใจนี้เบาสบาย ปล่อยทุกภาระวางลงบนพื้นดินแห่งความจริง สิ่งที่ยังทำไม่สำเร็จ ขอวางไว้เพียงวันนี้ สิ่งที่ยังไม่ได้แก้ไข ขอฝากไว้กับพรุ่งนี้ คืนนี้ขอเพียงให้ใจได้พัก ให้จิตได้คืนสู่ความสงบ ข้าขอให้อภัยตนเองต่อความผิดพลาดที่เคยทำ และให้อภัยผู้คนทั้งหลายที่เคยทำให้ใจหวั่นไหว ขอให้ความเมตตาปกป้องจิตนี้ ให้ความกรุณาเป็นแสงอ่อนนำทาง ให้สติเป็นสะพาน พาใจข้ามคืนที่มืดมนสู่แสงรุ่งอรุณใหม่ ข้าขอมอบกังวลทั้งปวงให้ธรรม มอบความเหนื่อยล้าทั้งหมดให้การพักผ่อน คืนนี้ ขอให้ใจสงบ ขอให้กายผ่อนคลาย ขอให้ลมหายใจพาเข้าสู่ความผ่อนพัก ดุจใบไม้ลู่ลม ดุจผืนน้ำสงบนิ่ง ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นที่พักของใจ เป็นที่วางของความคิดทั้งหลาย เมื่อดวงตาปิดลง ขอให้จิตพบความผ่องใส เมื่อรุ่งเช้าตื่นขึ้น ขอให้ใจเบา พร้อมเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยความสบาย ด้วยเมตตา และด้วยการปล่อยวาง